สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันนะท่านผู้ชม กับสมุนไพรที่ชื่อว่าว่านค้างคาวดำหรือนะครับว่านเนรภูสีไทยท่านผู้ชมเอาเราก็จะมาพูดกันก่อนว่า เขาจะเอาไปทำอะไรกันบ้างท่านผู้ชมเรามาทราบเกี่ยวกับเบื้องต้นกันก่อนว่าสมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย ช่วยบำรุงกำลังทางเพศ ท่านผู้ชมเอ๊ะเขาจะเอาส่วนไหนนะครับหรือแม้แต่ในการบำบัดรักษาโรคมะเร็งท่านผู้ชมมะเร็งทั่วไปนี่แหละนะครับแต่นะครับเรามาดูกันเลยท่านผู้ชมก่อนที่เราจะทราบสรรพคุณกันเลยนะครับว่าใบ ดอกเขาเป็นอย่างไรหมากเขาเป็นอย่างไรอะมาดูกันแล้วกันครับ อันนี้นะท่านผู้ชมว่านค้างคาวดำเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮานะครับเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ก็จะมีลักษณะที่ดอกเหมือนค้างตัวค้างคาวเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็จะมีมาเป็นหมากเป็นเมล็ดของเขานะครับอันนี้ก็เป็นดอกนะครับเวลานั้นดอกเขาก็จะบานนี่มีหนวดด้วยนะครับ เอาเราก็จะมาพูดกันนะครับว่าใบนะครับใบนี่ก็เกี่ยวกับเจริญอาหารท่านผู้ชม แต่ว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับโจขอบอกก่อนว่า ไม่ว่าเขาจะเอาไปดองหรือต้มนะครับโจก็จะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน และก็ฟังไปด้วยกันนะครับว่าเขาจะเอาส่วนใดไปทำการ ต้มหรือนะครับทำการดองจริงๆแล้วการดองในการบำรุงกำลังทางเพศแม้แต่บำรุงกำลังบำรุงร่างกายแก้อาการปวดเมื่อยเนี่ยเขาจะใช้ของส่วนที่เง่านะท่านผู้ชมเอาเรามาพูดกัน เกี่ยวกับนะครับในการบำบัด เกี่ยวกับโรคมะเร็งก่อนท่านผู้ชมมะเร็งนี้เขาจะเอาส่วนไหนบ้างเขาก็จะเอาส่วนที่เป็นรากนะครับลำต้นใบ ดอกนะครับเป็นเง่าด้วยท่านผู้ชมรากเง่าลำต้นใบนะครับเอาเรามาดูกันชัดๆท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเง่าเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับรากก็คืออยู่ในดินท่านผู้ชมอันนี้ก็คือในการบำบัดรักษาโรคมะเร็งเราจะเอายังไงเราก็จะเอาประมาณ1เง่าถึง2เง่าก็คือประมาณ1ต้นก็ได้นะท่านผู้ชมในการที่จะไปต้มกินนะครับหรือเข้ากับตำรับยาอื่นในการบำบัดรักษาโรคมะเร็งแต่ที่สำคัญวันนี้ก็คือเราก็จะมาพูดกันก่อนว่าเราจะเอาเง่าท่านผู้ชมของเขาที่อยู่ในนี้นะครับเง่าที่อยู่ติดกับรากเนี่ย อยู่ตรงนี้ครับเขาจะเอาเหล้านะครับเอาเง่าของเขาเนี่ยมาทำการดอง ดองยังไงท่านผู้ชมก็คือเราจะเอาสดๆดองนี่แหละนะครับหรือแม้แต่ต้มนะครับ เราก็จะเอาประมาณ1เง่านะครับในการดองต่อเหล้า1ขวด นะครับเราก็จะดองไว้ประมาณ2อาทิตย์ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกินเช้าเป๊กเย็นเป๊กก่อนอาหารได้เลยนะครับในการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายบำรุงกำลังทางเพศเอาเรามาพูดถึงวิธีการใช้ในการที่บางคนไม่กินเหล้านะครับไม่ชอบดองเหล้าก็อย่างพี่น้องทางอิสลามเนี่ย เขาก็จะเอาไปทำการต้มท่านผู้ชมเราจะต้มอย่างไรเราก็เอาเง่านะครับในการช่วยบำรุงกำลัง ช่วยบำรุงกำลังทางเพศนะครับเราก็จะเอาประมาณสักเง่าหนึ่งนะครับในการต้มน้ำต้มเราจะใช้ประมาณนะครับ1ลิตรนะครับทีนี้เราจะกินอย่างไรกินก็คือเช้า กับตอนเย็นนะครับครั้งละประมาณ1แก้วท่านผู้ชมเช้า1แก้วเย็น1แก้วก่อนอาหารนะครับในการบำรุงกำลังช่วยบำรุงกำลังทางเพศนะครับแล้วก็แก้อาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าต่างๆท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรชูกำลังว่างั้นเถอะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายและก็ผู้หญิงได้ด้วยเนรภูสีไทยหรือว่านค้างคาวดำนะครับเรามาดูใบของเขาอีกชัดๆอีกสักนิดท่านผู้ชม นะครับ ถ้าดองเหล้าก็กินเช้าเป๊กเย็นเป๊กนะครับก่อนอาหารถ้าเอาไปต้มก็จะเป็นส่วนเง่าเช่นกันนะครับก็เอาประมาณ1เง่านะครับเอาไปต้มนี่ก็ กินนะครับครั้งละประมาณ1แก้วนะครับน้ำนะครับน้ำดื่มนะครับ เช้าแก้วเย็นแก้วนะครับก่อนอาหารนะครับเราก็จะเอาใช้เง่าเราก็จะมาดูดอกกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับสมุนไพรเนรภูสีไทยหรือว่านค้างคาวดำเป็นอะไรที่ฮือฮานะครับเกี่ยวกับสมุนไพรบำรุงกำลังชนิดนี้ สมุนไพรเนรภูสีไทยนะครับว่านค้างคาวดำช่วยบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับช่วยบำรุงกำลังทางเพศ ได้อย่างชะงัดนักแลวันนี้เป็นการแนะนำท่านผู้ชมยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับว่าเอาไปดองต้องเห็นเป็นขวดเหล้ายังไงนะครับวันนี้เป็นวิธีการที่มาบอกกันชะงัดนักแลช่วยบำรุงกำลังทางเพศสิบอกให้